สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อน มาดูวิธีการประกอบบายศรีสามชั้นนะครับ ในส่วนที่เราจะใช้ แม่บายศรีในการประกอบบายศรีสามชั้นในครั้งนี้นะครับ นี้จะเป็นท่อบายศรีนิ้วธรรมดานะครับ เป็นแม่สิบ เจ็ดนะครับ แล้วก็ ชั้นที่สองตรงนี้จะเป็น แม่สิบสาม แล้วก็ชั้นที่สามนะครับ จะเป็นแม่ เก้านะครับ โครงบายศรีก็เป็นโครงบายศรีแบบ เขาเรียกว่า โครงไม่ใหญ่มากนะครับ ใช้พาน สีขาวนะครับ พานไม้ขด ไอ้พานไผ่ขดนะครับ สีขาว ขนาด สิบสองนิ้วในการประกอบพานครั้งนี้นะครับ ประกอบบายศรีครั้งนี้นะครับ ตัวโฟมชั้นล่าง ตอนที่ตัดไม่แน่ใจนะครับว่าน่าจะขนาดประมาณ สิบ แปดนิ้ว แล้วก็ ใหญ่สุดก็คือสิบแปดนิ้ว แล้วก็ไล่ขึ้นมากลายเป็น สิบหกนิ้วนะครับ แล้วก็ไล่ขนาดขึ้นมา เพราะว่าอันนี้ ที่ใช้จะใช้เป็นโครงบายศรีอันเดิมที่เคยตัดไว้นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังยึด โครงบายศรีเข้ากับพานนะครับในแต่ละชั้น เราจำเป็นต้องหา จุดกึ่งกลางนะครับ เพื่อที่จะทำให้พานของเราสมดุลนะครับ แล้วค่อยเสียบไปทีละชั้นนะครับ ชั้นบนก็ประกอบไปเรื่อยแล้วก็หมุนหาจุด กึ่งกลางไปเรื่อยนะครับ จากนั้นก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้น ขนาดใหญ่แทงลงไปนะครับ พอเสียบ โครงบายศรีครบแล้วก็ต่อไปก็คือทำการนำกลวยขึ้นไปประกอบก่อนนะครับ กลวยที่เราใช้จะเป็นกลวยจีบนะครับ แล้วก็คาดด้วย ถักเปียนะครับ จากนั้นก็คือประกอบแม่บายศรีแม่สิบเจ็ดนะครับ ลงไปในชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่งจะใช้ บายศรีทั้งหมด แปดช่อนะครับ ช่อแรกกับช่อที่สองนะครับ ก็จะอยู่ในฝั่ง ตรงข้ามกันนะครับ เพื่อที่กำหนดจุด ให้ได้สมดุลนะครับ ต่อไปนะจะเป็นช่อที่สามนะครับ จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง ช่อที่หนึ่งกับช่อที่สองนะครับ นี้จะเป็นประกอบในช่อที่สี่นะครับ จะอยู่ในฝั่งตรงข้ามกับช่อที่สามนะครับ จากนั้นเราก็นำอีกสี่ช่อที่เหลือนะครับ มาประกอบใน ช่องสับหว่างของ อีกสี่แม่ที่เราประกอบนะครับ ชั้นที่หนึ่งก็ประกอบครบแล้วนะครับ ทั้งแปดช่อต่อไปก็คือประกอบในชั้นที่สองนะครับ ก็คือชั้นที่สองนี้จะอยู่สับหว่างระหว่างชั้นแรกนะครับ จะใช้บายศรี ทั้งหมดแปดช่อเหมือนกันนะครับ วิธีการประกอบก็คือประกอบให้อยู่ในช่องสับหว่างของชั้นที่หนึ่งนะครับ จะใช้แม่สิบสามประกอบแซมเข้าไป เรื่อยๆนะครับ ในชั้นที่สอง ต่อไปจะเป็นการประกอบช่อบายศรีแม่สิบ แม่เก้านะครับ ในชั้นที่สามนะครับ ในชั้นที่สามจะใช้แม่เก้าทั้งหมดสี่ ช่อนะครับ เวลาการประกอบใน ระหว่างชั้นที่สองกับชั้นที่สามนะครับ แม่บายศรีจะ สับหว่างช่องเป็นช่องนะครับ ตัวบายศรีของเราก็จะได้ ประกอบได้สี่ช่อพอดีนะครับ ต่อไปก่อนที่จะประกอบเสียบดอกไม้นะครับ ก็ใช้น้ำมันประกอบผสมน้ำนะครับ ฉีดให้ทั่ว พานบายศรีก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นการประดับดาวเรืองนะครับ ใส่ในพาน ดาวเรือง เราจะเสียบดูด้วยไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ตรงกลางก็จะมีดอกบานไม่โรย สีม่วงนะครับ ประดับดาวเรือง ระหว่างแม่บายศรี แต่ละชั้นให้ได้ ทุก ช่อนะครับ ก็คือสับหว่างนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็คือเป็นการเสียบยอด อันนี้ตุ้มยอด อันเล็กยอดบายศรีนะครับ จะใช้เป็น ตัวดอกรักนะครับ ใช้ดอกรัก มาประกบกันแล้วก็ ใส่เปลือก ดอกรักอีกทีนึง แล้วก็จะเป็นเปลือกพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นดอกรักดอกเล็กๆ ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นดอกพุดดอกเล็กสามดอกนะครับ ประดับบนไป ดัดลงไปบนยอดแม่บายศรีนะครับ ช่างทีก็จะไล่เสียบยอดบายศรีนะคะขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับ ให้เต็มนะครับ ยอดใบสีนะครับที่เราเสียบจะช่วยทำให้ ตัวใบสีโครงใบสีพานใบสีของเรา ดูสวยและดูละมุนมากขึ้นนะครับ นอกจากสีสันของใบตองแล้วก็สีสันของดอกไม้นะครับ ก็จะมีส่วน ช่วยทำให้พานดู สวยสง่า มากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของยอดกลวยนะครับเราก็จะประดับ มาลัยซี่ดอกรักนะครับ เป็นมาลัยซี่ดอกรักยกตานะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นมาลัยซี่ดอกรักสีขาวนะครับ อีกสองขนาดนะครับ แล้วก็ยอดด้านบนก็จะเป็น ไม้ตุ้มสีพีชนะครับ อันนี้เราจะคุมโทนให้ ยอดใบสีให้อยู่ในโทนสีขาวนะครับ พานใบสีของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานนี้นะครับจะเป็นงานใบสีสู่ขวัญของน้องๆ สาขาเกษตรคณะเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ งาน จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝากเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับ ช่างเป้กับช่างทิในการทำงานด้วยนะครับ งานเสร็จแล้ววันนี้ก็ขอตัว ไปส่งงานก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ